คือได้ถามคนที่มาสายนี้แนวนี้คือเขาบอกว่าทุกคนที่มาเขาจะรู้กันอยู่แล้วว่าจะมีลักษณะแบบนี้และถ้าเกิดว่าไปกระทบกระทั่งไปโดนกันบ้างจะไม่โกรธกัน
อา อ๋อ
อา
อันนี้คือแบบว่าในคนที่แบบแนวเนี้ย
เข้าใจกันเข้าใจกัน
เขาจะรู้กัน
ก็ขอให้เข้าใจกันให้ทุกกลุ่มแล้วก็ทั่วถึงกันแล้วกันนะ
ค่ะ
ครับ
กลัวกลัวเหลือเกิน
เออ
ค่ะ
นะฮะ
คุณผู้ชมคะเรื่องใหญ่ๆยักษ์เดี๋ยวจะให้ดูช่วงหน้าโอ้โห
อา
ทำไมอ่ะชาวบ้านเขาไปเจอขนาดนี้เขาก็กลัวสิคะ
อื้อฮือ
เนี่ย จระเข้ตัวใหญ่ยาวสัก4 เมตรได้โอ้โหคืบคลานแบบนี้เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูปฏิบัติภารกิจจับไอ้เข้ตัวใหญ่กันค่ะ
อืม
โรงเรียนนานาชาติแอสเทอร์กรุงเทพแถลงข่าวเปิด Open House แนะนำโรงเรียนการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาระบบสหราชอาณาจักรมุ่งเน้นการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับบริบทต่างๆในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปช่วยพัฒนาเด็กทั้งในด้านวิชาการและด้านอารมณ์เตรียมความพร้อมสู่การเติบโตของเยาวชน
เราเน้นเรื่องความเป็น inclusive school เราเน้นเรื่องความเป็น global citizenship นะคะ นอกจากภาษาอังกฤษจะได้ นอกจากคิดเป็นทำเป็นแล้วเนี่ย ภาษารอบตัวเนี่ย ภาษาไทยเนี่ยก็ต้องได้นะคะ ด้วยความที่เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เราจะเข้าถึงเด็กได้ใกล้ชิด